ตอนนี้ครับยอดคนดูไลฟ์สดของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง 123 คนกันแล้วนะครับ โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน Facebook นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สตรีมเกมนะครับหรือว่าไลฟ์สดขายของนะครับแล้วมียอดคนดูน้อยนะครับอยากจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดเนี่ยก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmm-th.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ เขาจะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กนะครับที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ2ช่องด้วยนะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับหรือถ้าใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลเนี่ยไม่ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับโดยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ไปได้นะครับ พอสมัครใช้งานกันเรียบร้อยก็กดย้อนกลับนะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmm-th.com กันแล้วนะครับ เข้ามาแล้วนะครับเขาจะมีการแจ้งเตือนบอกนะครับว่าบริการคอมเมนต์ Facebook นะครับตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับยังปรับปรุงอยู่นะครับบริการอื่นยังใช้ได้ปกตินะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกไปที่ Facebook กันเลยนะครับ เราก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับ วันนี้เราจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับผู้ชมก็เลือกมาเป็นเพิ่มคนดู live stream นะครับ SC ตรงนี้เลยนะครับ เราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับก็จะมีระยะเวลานะครับในการขึ้นของคนดูนะครับตั้งแต่15 นาทีนะครับถึง 120 นาทีนะครับ เราก็จะมี rate ราคาที่แตกต่างกันไปนะครับผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายของบริการที่เราเลือกนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook นะครับ เราก็มาที่หน้าไลฟ์สดที่เราต้องการจะเพิ่มยอดคนดูนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์หน้าไลฟ์สดด้านบนตรงนี้เลยนะครับ เรานำมาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดเท่าไหร่เนี่ยก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ผมจะใส่ไปที่100นะครับพอเราใส่ไปเรียบร้อยกันแล้วนะครับค่าบริการนะครับเขาจะคำนวณมาให้เราแล้วนะครับด้านล่างตรงนี้แล้วเราก็กดสั่งซื้อไปเลยนะครับ กดสั่งซื้อกันเรียบร้อยแล้วนะครับจะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับแล้วก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมานะครับแล้วก็จะเป็น ลิงก์นะครับของไลฟ์สดที่เราใส่เข้ามานะตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์ไลฟ์สดที่ใส่มาถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าไม่ถูกต้องนะครับยอดคนดูจะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับเราก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ากำลังดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับเรามี ยอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไซต์ไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานกันใหม่นะครับและยังไม่รู้เลยนะครับว่าเติมเงินยังไงนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกนะครับจะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ ก็แค่มาใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติมด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็กดเติมเงินไปนะครับ เขาก็จะมี QR Code ขึ้นมาให้เราสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่2นะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับตรงนี้ก็พอทำรายการเรียบร้อยนะครับก็นำสลิปมาแนบตรงนี้ได้เลยนะครับผมลืมบอกนะครับคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับในช่องทางนี้นะครับก็สามารถใช้ได้หลายช่องทางเลยนะครับ อาจจะมีตั้งแต่การสแกน QR Code นะครับ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ ต่อมาจะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับ และในทุกช่องทางนะครับก็จะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนตรงนี้นะครับก่อนที่จะเติมเงินนะครับก็อย่าลืมขออภัยนะครับก็อย่าลืมอ่านนะครับคำแนะนำกันไว้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ตอนนี้ครับยอดคนดูไลฟ์สดของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง123 คนกันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องรอกันเลยนะครับก็สั่งซื้อไปแป๊บเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ยอดก็ขึ้นมากันแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆนะครับ ต่อมานะครับพอยอดขึ้นกันเรียบร้อยนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นี้ครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำนะให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนกันเลยนะครับ แล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับ โดยให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นะครับผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำนะครับถึง 5% กันด้วยนะครับ และหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับเกิดติดปัญหาในการใช้งานอะไรนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินกันเลยนะครับก็จะมีเราเลือกติดต่อแอดมิน2ช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรก็เลือกติดต่อแอดมินกันไปได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ